ช่วงนี้นะครับผมมาเจอรถ ตุ๊กๆนะครับผมที่ ใส่เครื่องเสียงอัดมาเต็มสูบเลยครับผมก็ได้ยินเสียงมาแต่ไกลพอดีผมอยู่ที่กระท่อมนาพอดีครับผมก็เลย เดินมาดูหน่อยครับผมว่าเครื่องเสียง ที่รถอีแตนเนี่ย เขาติดมายังไงแต่โอ้โหดังดีมากเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังรถอีแตนนะครับผมยังไม่ได้เดินไปข้างหน้านะครับผมก็ พอดีเดินออกมาจากกระท่อมนะครับผม นะกระท่อมนะกระท่อมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผมพอดีเดินออกมาฝนตกมาพอดีเลยครับผมก็เลย กะว่าจะมาดูรถอีแตนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเขาติดเครื่องเสียงมาแบบ รูปแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะครับ สุดยอดเลยครับผมนี่คือสภาพรถนะครับ โอ้โห